น้ำไหลไฟสว่างทางดีก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเมืองหาดใหญ่นะคะเพื่อไปสู่หมุดหมายของการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปกับอีเวนท์ที่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งกิจกรรมกับเทศกาลลอยกระทงนี้ด้วยนะคะแน่นอนว่า colorful แน่นอน
แน่นอนที่ฉันเกิดขึ้นแน่ๆที่หาดใหญ่เราครับ
แสงสีเสียงอลังการ
ได้แล้วนะ
นะคะกับเทศกาลการสืบสานประเพณีลอยกระทงค่ะวันนี้อย่างที่บอกว่าผีล่วงคอนด้วยท่านนายกสาครเนี่ยมาบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองเลยนะคะจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างพี่น้องประชาชนจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้พันผือบางนะคะวันนี้พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นั่งอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยนะคะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสวัสดีค่
ครับครับสวัสดีครับส
สวัสดี
ะ
วัสดีครับ
ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเนี่ยท่านนายกกับเราเนี่ยนั่งอ่านคอมเมนต์ไปพร้อมๆกัน
ครับ
มีแคปชั่นหลากหลายแคปชั่นท่านนายกบอกว่าพี่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันใช่ไหมคะท่านนายก
อ่า นี่แคปชั่นอะไรมาโชว์เนี่ย
แคปชั่นท่านนายกคืออะไรคะ
ครับคิดอะไรไม่ออกบอกปีล่วงคอนอะไรกันนะครับ
เออ
คิดอะไรไม่ออกบอกพี่ลวงคอนได้เลย
ครับ ครับครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเทศกาลลอยกระทงนี้ก็เหมือนกันก่อนอื่นถามก่อนค่ะเทศบาลนครหาดใหญ่กับการที่ว่าเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเพณีลอยกระทงเนี่ยมันมีความผูกพันกับคนในพื้นที่เป็นผือบางคะ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยประเพณีนี้เป็นประเทศประเพณีที่สืบทอดกันมานาน
ค่ะ
แล้วก็ไล่ชั่วอายุคนตั้งแต่ผมเล็กๆนะครับตั้งแต่
<laughs> ครับ
อืม
พี่เล็กๆนะครับสมัยนายกเคร่งนายกไพก็เลยทำมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเทศกาลนี้เป็นการลอยกระทงถือเป็นการบูชาลอยพระพุทธบาท
อืม
อืม
ซึ่งทางพระพุทธศาสนาระบุว่าพระพุทธองค์เนี่ย ทรงประทับลอยพระพุทธบาทไว้สองแห่ง
ค่ะ
นั่นก็คือฝั่งแม่น้ำนัมมทาในชมพูทวีปและพิภพของนาคซึ่งอยู่ในทะเล
ครับ
นะนั่นอยู่ในทะเลลึกเพราะฉะนั้นการบูชาลอยพระพุทธบาทจึงจำเป็นต้องมีเครื่องสักการะ
อืม ค่ะ
ในการถวายเพื่อขอขมาต่อแม่น้ำคงคา
ใช่ค่ะ
เพราะชีวิตเราอยู่ได้กับน้ำผมเจอซาคอนกับมาจากน้ำมากันเพราะเกิดแต่แม่น้ำคือคลองอุตภเปา
อืม
อ๋อ
อืม
เพราะนั้นเราก็ต้องการแสดงออกถึงความเคารพ กตัญญู ต่อตัวแทนของแหล่งน้ำทั้งหลายที่เราบริโภคอุปโภคน้ำประปาในหาดใหญ่ต่างๆที่มาจาก
ค่ะ
สะเดาแหล่งต่างคลองอุตภเปาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ตอบแทนบุญคุณของแม่น้
อ
นี
ำทั้งหลายนะครับ
ืม
่
นี่คือที่มาที่ไปของการลอยกระทง
ครับทีนี้ในเรื่องของเทศกาลวันลอยกระทงที่เราจะจัดขึ้นที่นี้เนี่ยครับจะมีส่วนช่วยในการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้เป็นปรือมั้งครับ
ค่ะ
ซึ่งเราต้องยอมรับว่าเทศกาลลอยกระทงเนี่ยถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
อ่า
นะครับของไทยในการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมซึ่งได้จัดลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปี
อืม
นอกจากเป็นการสืบสานประเพณีแล้วถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมธุรกิจหาดใหญ่
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะสวนสาธารณะของเราเนี่ยให้มีคนรู้จักมากขึ้น แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการลอยกระทง ในครั้งนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาว ต่างประเทศโดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ย
อืม
มากันมาเพิ่มขึ้นตอนนี้โรงแรมเต็มหมดแล้วครับ
นี
อ๋อ
เต็มหมดแล้ว
่
นะครับ
ดีใจแทนผู้ประกอบการมาก
ครับ
เนาะ
ครับต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกฝ่ายทุกคนได้ช่วยกันนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนทุกแขนงกันได้ช่วยกัน
อื ม
นะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่
ถูกต้อง
ประเพณีของพี่น้องชาวไทยให้กับชาวต่างชาติได้รู้จักด้วยเพราะว่า
ใช่ใช่ประชาสัมพันธ์ ใช่ใช่ใช่ครับ
ชาวต่างชาติหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักประเพณีลอยกระทงของคนไทยว่าเขาทำกันพันผือ
ใช่ใช่ครับ ครับ
อืม
บางคนก็จะถือโอกาสนี้มาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาลอยกระทงรวมกับพี่น้องคนไทยด้วย
อย่างผมไปต่างประเทศไล่เมืองนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรกันเป็นเพื่อนผมไม่ว่าจะ
ค่ะ
สิงคโปร์อีโปหรือว่าบาหลีก็ดี
อืม
นะครับ เขาลองเพลงลอยกระทงได้นะครับ
อ๋
นี
ลอยเราไปล่ำเหมือนเขาก็ล่ำเลยลอยกระทงลอยกระทงแต่ลองเพลงเป็นภาษาอังกฤษหน่อยๆลอยกระทงลอยกระทงลอยกระทงอะไรพวกเนี้ยนะครับมีความสุขมากครับ
อ่ อ่า
เนาะเป็นอะไรที่น่ารักเนาะเอ็น
ครับ
ใช
ใช่
ฝรั่งหรือว่าชาว่ต่างชาติลงเพลงลอยกระทงบ้านเราอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เราเห็นเราก็รู้สึกแบบใจฟูภูมิใจ
ใช่
ที่
เนาะ
เราสบายใจ
แบบเขาสามารถร้องเพลงได้
นะครับ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ฮัดย้ายกันเลยข้องแถ่ไม่
ครับ
เล่มใหญ่เลย
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
เล่ม นั่นแหละอลังการงานสร้าง
เต็มที่หน้ามาจะหน่อยไปนะคิด วันนี้นะเป็นวันสำคัญเป็นวัน
ค่ะ
กำเนิดพระราชทานฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่9 65 ปีนะวันนี้
ใช่
อืม
ก็เลยย้ายฝนลงมาเลยวันนี้
ครบรอบวันนี้พอดี เพื่อจะเติมน้ำในคลอง
เรามัน ใช่เดินตามในคลองไม่ใช่เดินตามในเมืองนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นน้ำก็ระบาย
เติมลงกล้องเออ
ครับ ครับ
<laughs> ที่นี่ปีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เราจัดใหญ่แน่นอนกับเทศกาลประเพณีสืบสานลอยกระทงความน่าสนใจของงานในปีนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ วันปีนี้นะครับเราจัดยิ่งใหญ่ว่าทุกปีเนื่องจากเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการประกวดนางนพมาศ
ว้าว
อ่า
รางวัลถึงแสนนะครับ
อู้
เรื่องที่สองการสาธิตการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
ตามที่น้องได้พูดเลยเดิมเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
และการจัดนิทรรศการประวัติความเป็นมาของประเพณี
อืม
ลอยกระทง รวมทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นภาคใต้นะครับไล่อย่าง
ค่ะ
เล่าเน้นในเรื่องของ ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมบ้านเรานะครับและซึ่งทำการออกลานจำหน่ายสินค้าต่างๆในคาดได้ไม่ได้เต็มไป
แน่นอน
อืม
แล้วครับตอนนี้เต็มเลย20 วันที่แล้วนะครับ
โอ
โอ้
นะครั้บ
ทนายว่าปั๊มจะไปไม่ได้นะ
ไม่ตันเลยอะ
ถ้าจะไปทำกระทงค่ายตอนนี้ไม่ได้แล้วนะท่านนายกบอกแล้วว่า
เพราะว่าเขาจอง
ครับ
บูธเต็ม
บูธเต็มไปแล้วแต่ที่สำคัญประกวดนางนพมาศรางวัลรวมๆมันแท้ตันไหมนี่เรา
บูธเต็มไปแล้วครับ ครับ ครับ
ไม่ทันแล้วเพราะวันนี้เขาคัดเลือกเรียว
ครับ
อ๋อเออไม่ตันไม่ปรือปีหน้านะ
ช่วยพี่ครับ
เอองานไม่ปรือ
เรือล่ะวันนี้เขาคัดเลือก
ครับ
กันแล้ว
รอบแรกด้วยเดี๋ยว
ใช่ครับ
เออ
เนี่ยหลังจากจบพี่รับแต่เดี๋ยวท่านนายกต้องไปเล่นั่งนประมาทก่อนเพราะเขาจะคัดเลือกรอบแรกแล้ว
ครับ ครับ ไปให้กำลังใจเขาครับ
อื
เออ
ถึง
ม
นะนึกว่า
ชวนภรรยาไปกันครับ
เออไปเลยช่วยกันเล่นนางนพมาศ
อืม
ครับ
เด้อ
ครอบครัวอบอุ่น
ครับ ก็เราอุ่น
<laughs> อะไรก็มีโกลอยกระตุ้งให้มันเราต้องคน
ครับ
ไปเอาข้างหน้าก็
ครับ
<laughs> ทีนี้
ได้เราไม่เปิด
ไฮไลท์ก็งานนะครับมีอะไรบ้างที่เป็นไฮไลท์แบบพลาดไม่ได้เลย
ปีนี้นอกจากลอยกระทงแล้วเนี่ยเรานั้นร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
จะได้มีการแข่งขันเรือยาวเรือยาว
อืม
มวยทะเลกันแต่
ค่ะ
อ่า
ริมคลองอูตะเภาแต่แถวบางฮักนะครับ มีเรือยาวฝีพาย7ฝีพาย9ฝีพายประเภทเยาวชนประเภทบุคคลทั่วไปและพวกนี้ครับตั้งแต่9
อ๋อ
นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับและสำหรับ
ค่ะ
พี่น้องไส้มู่นะครับ
ครับ
เทศบาลนครหาดใหญ่ได้จัดงานหาดใหญ่มูเตลูบริเวณสวนสาธารณะหาดใหญ่กันในปีนี้
อ๋
อืม
นะครับ
อ
จัดไปพร้อมๆกันเลยครับ
ชนกันเลยนะเดินงานนี้เดี๋ยวไปเดินงานนู่นต่อได้
ครับ ครับ ในงานโนรา
ก็เพื่อ
ลาว
ครับ
ลอยกระทงสักแล้วยังมีเวลาเหลือ
ก็ไปมู่ต่อ
ใช่ครับ
ไปมู่เพื่อใครไม่มีครู
ครับ
<laughs> เออ
ไง ลอยกระทงคนเดียวไปก่อนปีนี้นึงก็ไปเข้างานมู่
ครับ ใช่ครับ ครับ
มู่ให้ได้
แล้วมู่ขอให้
ครับ
ครู
ปีหน้ามีครูมาลอยกระทงสักที
ใช่ครับ
เออนะหรือไม่เราไปแต่เราต้องคนเหมาะอันนี้เลย
อะไรคะ
มวยทะเล
เมื่อคัดแรกนี่คือที่คลองอุตภเปาก็คือชุมชน
มวยทะเลคลองตะเภา
ครับ
บางฮัก
ชุมชนบางฮักครับ
อ่า
แต่ ในระหว่างนี้ก็ผักเรือแข้งเรือผักเรือแข้งเรือ
อ่า
มีมวยทะเล
อืม
นะครับ
คันเวลา
จะคนละจุดกันใช่ไหมคะกับ
สนุกแน่เลย
จุดเดียวกันเลยครับ
เทศบาลนคร ที่สวนสาธารณะก็คืออีกจุดหนึ่ง
เท่าไหร่อีกจุดหนึ่งเทแข้งเรือกับอีกจุดนึงครับเทบางฮักเทในคลองตะเภาเลยครับ
ค่ะ อ่า อื
อืม
ม
น้ำคลองตะเภาไหลไปสู่เตาบ้านเกิดผมหน่อย
นั่นก็คือมีทั้งมวยทะเล
ใช่ครับ
แข่ง
แล้วก็มี
แข้ง
เรือ
การแข่งเรือ
เรือ
อืม
มีการออกลานออกอะไรเยอะแยะครับท่านโทษ
ตั้งแต่หัวเช้า
ครับ
ถ้าที่ชุมชนบางฮักในเรือตั้งแต่หัวเช้าถ้าเทศบาลที่สวนสาธารณะในเรือตั้งแต่ป่าใดคะ
ช่วงบ่ายครับ
ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนี่นะคะไม่ธรรมดาเห็นไหม
ช่วงบ่ายครับ ครับ ครับ
ปีนี้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เฉพาะที่สวนสาธารณะอย่าง
ว่าไม่ได้นะ
ครับ
เดียวยังมียังพื้นที่อื่นๆของในพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยเดี๋ยวท่านนายกเกริ่นไว้นิดนึงแล้วว่าตอนนี้มันน้ำนอยใช่ไหมตามคลองต่างๆก็อยากจะให้มันมีน้ำ
ครับ ครับ ครับ
น้ำเพิ่มขึ้นนะ
ฝน
ใช่ครับ
ลงมาเพิ่มสักนิดนึงแต่ว่านั่นแหละทุกปีเวลาลอยกระทงอาจจะมีฝนเนี่ยตกลงมา
ครับ ครับ ฝนตกครับ
อ่า
ตรงนี้ทางเทศบาลนครให้เรามีเตรียมแผนรองรับไปพันผือบางคะ
ครับ ตอนนี้ในช่วงมรสุมเนี่ยจึงจำเป็นต้องอย่างยิ่งนะครับแต่ทางเทศบาลเตรียมความพร้อมทางด้านกำลังพล
ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องสูบน้ำ
อืม
ปัญหาน้ำท่วมขัง ในพื้นที่บางแห่งเนี่ยซึ่งเราได้ จัดการประชุมตั้งศูนย์ประชุมโดยมีจังหวัดเป็นประธานแล้ววันก่อนรวมกับเสียงตึง
ค่ะ
ทุกภาคส่วนนะครับนอกจากนั้นเราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของ การบริหารจัดการประสานกับกรมชลประทาน
อืม ค่ะ
อ่า
ประสานกับป้องกันบรรเทาสาธารณภัยประสานฝ่ายปกครองทหารตำรวจทุกฝ่ายพร้อมประชุมและสิ่งสำคัญคือเราได้สอบแผนเผชิญเหตุ
ค่ะ อืม
ช่วยเหลือประชาชนเขาบอกว่าการสอบให้เหมือนจริง
ค่ะ
อืม
เวลาเกิดเหตุจริงจะได้ทำได้เหมือนสอบ
ค่ะ
สอบทำให้ลูกน้องเกิดตัดสะและเตรียมความพร้อมลูกน้องเขาเว้น24 ชั่วโมงคนเห็นไปเที่ยวแต่เราต้องทำงาน24
อืม
ชั่วโมง
ค่ะ
เมื่อตำรวจผมเคยเป็นตำรวจมาก่อน
อืม
ใช่
นะครับเพราะนั้นเราทำงาน24 ชั่วโมงคนเห็นไปเที่ยวเราต้องดูแลความปลอดภัยและการจราจร
ค่ะ
นะครับ
อืมที่นี่โคตรมาเที่ยวงานเนี่ยลุยแน่ๆ
มัน
เรื่องการอำนวยความสะดวกเรื่องตีจอดรถอะไรแบบเนี้ยหรือว่าการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของความปลอดภัยที่นี่ทางเทศบาลดำเนินการแบบนี้มั้งไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เราได้แบ่งโซนพื้นที่จอดรถและจัดกำลังเจ้าหน้าที่และว่าเนี่ยผมก็ได้เป็นประธานการประชุมในเรื่องนี้เอง
ค่ะ
ครับ
จากถูกฝ่ายไม่ว่าตำรวจก่อหงตำรวจจราจร เศรษฐกิจตำรวจท่องเที่ยวมาเช่นอะไรต่างๆเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาร่วมงานอีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนอพปล
ค่ะ
อืม
นะครับทหารตำรวจทุกฝ่ายนะครับประชุมกันเรียบร้อยแบ่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า
อืม ค่ะ
เส้นทางต่างๆเนี่ย อาจจะซ่อมอยู่บางต้องขอโทษพี่น้องประชาชนในบางเส้นทางแต่ว่าเส้นทางหลักเส้นทางรองเรามีหมดแล้วครับมีป้ายบอกเรียบร้อยครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นไปได้ถ้าฝนไม่ตกนะ
ครับ
ค่ะ
พี่ว่าน่าจะ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปปีที่แล้วผมก็
ขับรถเครื่องอะนะ
ขับรถเครื่องไปปีที่แล้วผมก็ไปทุกทีมีรถเครื่อง
ค่ะ
สะดวกเลย
สะดวกแต่อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกกัน
อ่า
ถึงแม้ว่าจะมีสถานที่ในการจอดรถยนต์
ครับ
ครับ
เยอะแยะมากมายแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าขับรถเครื่องไปเนี่ยชัวร์ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
สะดวกวะ
มีที่จอดหาที่จอดง่าย
สะดวกใช่ ง่ายครับ
อืม
อีลงตรงไหนถ้ามีที่จอดก็คือสามารถ
ครับ
ได้เลย
ลงได้เลยนะเพื่อว่านั้นรถตรงรถติดด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอากันง่ายๆคือลอยกระทงปีนี้พี่น้องประชาชนลอยให้บายเรื่องของความการดูแลความปลอดภัยมาตรการรองรับในช่วงหน้าฝนเดี๋ยวเทศบาลจัดการ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
จัดการ
ใช่
ให้
เอง
เราก็มีบทเรียนมาแต่ละปีแต่ละปีเอาบทเรียนนั้นมาสรุปเพื่อ
อืม
มาทำแผนในปีนี้ครับ
ค่ะ นี่แน่นอนเพราะที่นี่ตอนเช้าทุกคนก็จะย้อนกระทงตัวเองลงไปในแม่น้ำลำคลองเพื่อจะขอขมาต่อพระแม่คงคา
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
ที่นี่พอวันนั้นคืนวันนั้นลอยกันเสร็จแล้วรุ่งเช้าเทศบาลยังไม่จบภารกิจยังมีกิจกรรมอะไรต่อเลยคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการ จัดการขยะนะครับซึ่งเทศบาลมอบให้เจ้าหน้าที่สำนักทุกสำนักกองรับผิดชอบไม่ว่าสำนักสาธารณสุขสำนักช่างนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้รับผิดชอบในการเก็บกวาดในวันถัดไปนะครับอีกทั้งบริเวณสวนสาธารณะหาดใหญ่ถือเป็นพื้นที่ปิดจึงเป็นเรื่องง่ายในการดำเนินการอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะนั้นทุกคนรู้หน้าที่บทบาทของเราอยู่แล้วนะครับเรามีโอทีให้ลูกน้องที่ทำงาน
ค่ะ อ
อื
นะครับ
ื
ม
มแอบยิ้มเลย
แอม
แต่ก็ความร่วมมือพี่น้องประชาชนกันนะครับในเรื่องของวัสดุธรรมชาติอะไรพวกนี้พยายามใช้วัสดุย่อยสลายได้ง่ายครับ
<laughs> อ่า อ่า
ค่ะ
อืม นึ่ง
เนี่ย
ครับ
ครอบครัวนึ่งกระทงอะไรไปเลยนะครับ
ใช่เหมือนกับประกอบกับเทศบาลนครหาดใหญ่ได้รับรางวัลประธาน
ค่ะ
จากกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ
กรมสมเด็จพระเทพค่ะ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างยืนกระบวนทัศน์ใหม่
อืม
ซึ่งเป็นเทศบาลบ้านเดียวเทศบาลนครที่ได้รับรางวัลเพราะนั้นสอดคล้องกับวัสดุธรรมชาติหลอดไฟ
อืม ค่ะ
LED ที่แจ้งได้ในเบื้องต้นนะครับเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ
ค่ะ โอ้
อืม
แววๆมาวันนี้ได้มาเพิ่มหลายอีกก็พันดวงเพิ่มความสว่างไสวให้กับเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ท่านนายกบอกเลยเดียวคือถ้าเป็นไปได้เรากระทงปีนี้ก็อยากจะใส่วัสดุธรรมชาติ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
นะคะหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวอย่างที่บอกก็เพื่อจะ
ถูกต้องครับครับ
ลดปริมาณขยะพอรุ่งเช้าอีกวันเทศบาลนครหาดใหญ่ต้องร่วมดำเนินการลาว
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่เลย <laughs> นะครับที่นี่
อืม
ปีนี้เราจัดงานใหญ่มาความคาดหวังต่อการจัดงานครั้งนี้เป็นปรือมั้งครับท่านนายก
หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานลอยกระทงนะครับในปีนี้จะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยเลยเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ค่ะ
ให้พี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับรู้นะครับเพราะฉะนั้นฝาก ประชาสัมพันธ์จะถูกฝ่ายกันไม่ว่าทางเพศทางไหนเลยแต่นะครับ
ค่ะทีนี้พอแน่นอนว่ามันเข้าสู่ช่วงของเทศกาลไม่ว่าตามใจงานไหนและในพื้นที่
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
หาดใหญ่จะงานลอยกระทงหรือว่างานที่มันเป็นสร้างสรรค์รื่นเริงต่างๆก็จะมีคนบางกลุ่มที่
อืม อืม ใช่ครับ ครับ
ที
จะชอบสร้างความเสียงดัง
ใช่ครับ
เออ
ให้กับพื้นที่จุดพลุจุด
ครับ
จุดโลกตัดเออ
ประทัดจุดดอกไม้ไฟหรือว่าอีปอยโคมลอยปีนี้มีการเน้นย้ำมันเพื่อบางคะ
ครับ ตอนนี้ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกฝ่ายงดจุดพลุนะครับดอกไม้ไฟหรือปล่อย
ไม่ให้จุดนะ
อืม
โคมไฟทุกชนิดโคมไฟนี่อันตรายมากนะครับ
ค่ะ
พอปล่อยไปสูงๆเนี่ยมันมีผลต่อการบิน
อืม
นะครับอันตรายมากเนื่องจาก
ติดตามลมมั่งเลยมั้ง
ครับนอกจากนั้นก็อาจจะเกิดไฟไหม้
ค่ะ
อืม
และความเสียหายกับผู้อื่นได้
อืม
มีบางแห่งยิงปืนครับปรากฏว่าก็
ขึ้นฟ้า
ยิงปืนขึ้นฟ้าเออ
ใช่กระสุนปืนไปตกบนหลังคาก็คนตายก็มีครับ
เออ
อืม
บางแห่งมันแต่ไม่ใหญ่หาดใหญ่นะครับ
อืม
จริงๆนะครับนี่คือเรื่องจริงตอนผมเป็นตำรวจมาก่อนเนี่ยได้รับแจ้งความในเรื่องนี้มันจะนะครับอันตรายนะครับ
อันตราย อย่าคิดว่าเอาปืนขึ้นฟ้าแล้วจะไม่โทษใคร
ใช่ใช่เพราะกระสุนมันไม่แหวกกินข้าวฮอแต่ไหน
อ่า อ่า
ครับมันลง
มันขึ้นปุ๊บมันลงเลย
ครับลงเลยอ่ะ
อ่า
นั่นแหละอันตรายมาก
ครับ
ใช่แล้วซึ่งที่นี่เราด้วยความว่าเราจัดต่อเนื่องมาไล่ปีแล้วเป็นงานวันลอยกระทงนี้
ครับ ครับ
feedback ของนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ประกอบการมันปรือมั่งครับที่ผ่านมา
ตอนนี้เขาประทับใจมากและสิ่งสำคัญก็คือข้อโทษพ่อแม่พี่น้องบางส่วนนะครับถือว่า
ค่ะ
อยากจะมาขายมามีส่วนรวมปรากฏว่าพื้นที่มันมีไม่พอ
อ
อืม
ครับ
ืม
ก็เลยแปลว่าต้อง
ก็
ครับ
ใครที่มาก่อนก็จะได้จับจองตรงนี้ไปก่อนเออ
ค่าได้ตอน ตามคิวตามลำดับครับ
ใช่ถ้าท่านนายกรู้สึกพันผือบางค่ะอย่างน้อยที่เราจัดเทศกาลขึ้นมาแล้วการตอบรับจากผู้ประกอบการที่อยากจะมาขายของก็ดีค่ะพี่น้องประชาชนก็อยากจะมาร่วมงานด้วย
ครับ ในฐานะที่ผมเกิดที่นี่โตที่นี่แล้วคิดว่าต้องตายที่นี่ไม่ไปตายที่อื่นแล้วรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ทำให้บ้านเกิดเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจดีและก็เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นโลกหาดใหญ่ของเราและก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าพี่น้องถูกปากส่วนมีส่วนรวม
ค่ะ อืม
อืม
นะครับก็ฝาก สื่อมวลชนทุกแขนงกันนะครับให้มีส่วนรวมในการ ดำเนินการกิจกรรมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะทีนี้แน่นอนว่าเทศกาลลอยกระทงปีนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะชาวหาดใหญ่อย่างเดียวที่จะ
อืม
ครับ
ร่วมงาน
ครับ
ยังมีนักท่องเที่ยวที่อาจจะมาจากต่างจังหวัดหรือว่ามาจากต่างชาติ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ในฐานะเราเป็นเจ้าบ้านท่านอยากจะฝากอะไรให้กับเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวบ้างคะ
ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนขอให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
อืม
บัวเรายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือในเรื่องของการความปลอดภัยก็ดีในเรื่องของ การเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยก็คืออย่าไปเอาเปรียบ
อืม
ผู้มาท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าโรงแรมก็ดีและก็พี่น้องประชาชนในค่ายของก็ดีนะครับ
ค่ะ อืม
ให้เขาใน ถือว่าเสมือนหนึ่งเป็นญาติของเรา
อืม
ค่ะ
ครับเขาจะมีความภาคภูมิใจ
อย่าเอาเปรียบอย่าขายราคาสินค้าเกินราคา
นะครับ เดี๋ยวเปรียบครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาเข้ามายิ้มก่อนเลยอย่างแรก
อันนี้สำคัญ ใช่ครับ
ยิ้มไว้ก่อนนะ
เมื่อเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยอย่างไปยกตัวอย่างไป
ใช่ อืม
ญี่ปุ่นมาได้ปะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของหายนะครับ
อืม
ลืมไปตรงไหนไม่หายเลยครับ
ยังอยู่ที่เดิม
เอามาคืนได้ครับไปยกที่เดิมครับ
โอ
เราอยากเป็น้พนันแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับจากสมาคมผู้ประกอบการหลดตุกๆหลดอะไรต่างๆเนี่ยผมให้รางวัลอยู่เลยครับ
อ่
ค่ะ
เอาของคืนนักท่องเที่ยวอยู่บ่อย
า
อื
นะครับบ่อยมากเดือนเป็นไม่ต่ำกว่า10
ม
ราย
ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่น้องผู้ประกอบการมาหลดมอเตอร์ไซค์หลดตุกๆหลดอะไรต่างๆนะครับนี่เขามีสมาคมอยู่แล้ว
เพื่อจะเป็นการ
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี
สร้างสังคมแห่งความปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ให้เทศบาลนครหาดใหญ่เป็นตัวอย่าง
ครับ ครับครับ
นะคะที่สำคัญที่นี่เนี่ยเทศกาลลอยกระทงเนี่ยมันตรงกับวันศุกร์
อืม
ที่นี่เสาร์อาทิตย์แน่นอนหลายคนอาจจะถือโอกาสนี้เที่ยวยาวในเทศบาลนครหาดใหญ่เลยท่านอยากมีสถานที่แนะนำไหมคะนอกเหนือจากเทศกาลลอยกระทงในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ครับ ครับ
ต่อในดี
ดีในหาดใหญ่
ตอนนี้พื้นที่รอบนอกก็น่าเที่ยวครับ
ค่ะ
ก็เรียกเมืองรองนะครับเทศบาล
อ่า
อืม
รอบนอกเมืองรองต่างๆไม่ว่า อุทยานนกน้ำคู่คุดนะครับ พื้นที่น้ำตกตัวหน้าช้าง
อืม
วัดป่าโคอะไรมันไส้หมู่อะไรต่างๆไปวัดป่าโควัดจังอะไรก็ได้พื้นที่รอบนอกพัทลุงนครอะไรมีคน
ค่ะ
ไปเที่ยวเยอะตอนนี้แปลกครับแต่ก่อนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยเขามารถบัส
ค่ะ อืม
ตอนนี้เขาขับรถมาเอง
นะ
ใช่มาเป็นครอบครัว
ขับรถมาเองเป็นครอบครัวทำนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เราต้องรีบแก้ไขผมก็เลย มีนโยบายตอนนี้กำลังตัดสินจัดจ้างในเรื่องของ การจราจรอัจฉริยะ
ค่ะ
เราใช้ระบบ AI เข้ามาบริหารการจราจรในหาดใหญ่
อืม ค่ะ
ครับ
เนี่ยเพื่อ
แทนตำรวจจราจร นะครับ
เพื่อจะไปสู่บุตรไม้เทศบาลนครหาดใหญ่แห่งเมืองสมาร์ทซิตี้
ใช่ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อืม
นี่
ครับ
ว่าไม่ได้เลยนะที่นี่
ไม่ธรรมดา
ท้ายที่สุดนี้อยากให้ท่านนายกเนี่ยแนะนำว่าเอ๊ะอีมาเที่ยววันไหนเวลาไหนสถานที่ไหนดีถึงจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันครับ
เชิญชวน
สำหรับ เน้นย้ำอีกที่แข่งขันเรือพายเนี่ยเริ่มแต่9
ค่ะ
อืม
นาฬิกาพรุ่งนี้นะจนถึงประมาณ 17 นาฬิกา ส่วนในส่วนสาธารณะเนี่ยเราเริ่มนิทรรศการตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เริ่มประกวดโน่นประกวดนี้หลายอย่างโดยเฉพาะประกวดนางนพมาศนะครับแล้วพรุ่งนี้เทศศาลากลางน้ำถ้าฝน
ค่ะ
ครับ
ตกเรามีศาลากลางน้ำเรามีเต็นท์ส่วนหนึ่งให้พี่น้องประชาชนได
หลบฝน้กัน
รับฝนพักอาศัยนะครับก็เชิญพี่น้องประชาชนเลยครับมาเที่ยววันลอยกระทงกันมากๆซึ่งปีนี้มีความพิเศษว่าทุกปีเพราะเทศบาลนครหาดใหญ่
อ่า
ได้ร่วมงานลอยกระทงและงานท่องเที่ยวสายหมู่
ค่ะ
ไหวแห่งเดียวกันเพื่อให้มี
เออ
ความสุขและยิ่งใหญ่ขึ้นต่อไปครับ
ถูกต้องค่ะกิจกรรมหลากหลายสำหรับกิจกรรมลอยกระทงในปีนี้ถ้าเกิดในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่ก็จะมี2จุดหลักๆจุดใหญ่ที่สุดก็จะอยู่ที่สวน
ครับ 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 ครับ
สวน
ถูก
สาธารณะ
สาธารณะ
ต้อง
เทศบาลนครหาดใหญ่แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเห็นภูมิปัญญาพื้นบ้านการละเล่นพื้นบ้านการพายเรือมวยทะเลก็สามารถไปได้ที่ชุมชนบางฮักที่คลองอู่ตะเภาตรงนั้นก็จะเริ่มต้นตั้งแต่9โมงเช้าเป็นต้นไปส่วนที่สวนสาธารณะก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วง
ครับครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับครับ ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับ
บ่ายโมงอืม
บ่ายเป็นต้นไป
ครับครับ
เที่ยวลอยกระทงวันศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ไปแวะเที่ยวจุดต่างๆของเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ขึ้นไปไหว้พระประจำเมือง
ถูกต้องครับ ครับ ใช่
เออ
ที่สวนสาธารณะก็ได้ไปขึ้นเคเบิลคาร์ไปแล
ครับ ครับ ครับ
ภาพมุมสูงของเมืองหาดใหญ่ไป
ครับ
ได้ชมวิว
ถ่ายรูปเช็คอิน
ตอนนี้
ได้นะ
กันได้
cable car ก็สามารถใช้ได้แล้วครับ
อ่านี่แหละ
ครับ ครับ
เป็นข้าวดีอีกหนึ่งข้าวด้วย
ไปทดลองหนังแรกครับปลอดภัยแน่นอนครับ
นี่นะคะก็จะได้
ผมไปนั่งมาแล้วครับ
ถือโอกาสนี้ท่องเที่ยวเมืองหาดใหญ่สืบเนื่องจากเทศกาลลอยกระทงไปเลยทีเดียวเพื่อจะให้ลอยกระทงปีนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่า
เป็นลอยกระทงวิถีไทยปลอดภัยแล้วก็ใส่ใจ
ใส่ใจสิ่ง
ถูกต้องครับ
สิ่งแวดล้อม
แวดล้อมด้วย
ท่องเที่ยวพื้นที่ต่างๆในเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะเสียดายเหลือเกินเวลาไม่เหลวเวลาที่เหลืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปท่องเที่ยวนะ
ครับ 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 ครับ
อืม
คะในจุดถึงพื้นที่ต่างๆแล้วก็ไปเที่ยวงานลอยกระทงนะคะกับเทศบาลนครหาดใหญ่สืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 วันนี้ขอบพระคุณท่านนายกมากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาเลี้ยงกับเราในรายการขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
วันนี้เวลาของพี่รับขับข้าวเม็ดแล้วนะคะส้มโอในหัวปามท่านนายกสร้างข้อแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะครับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญละจะส่งให้เราสุขใจบุญละจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง